สวัสดีครับผมช่วงนี้ก็ยุ่งๆหน่อยนะครับเพราะว่ากำลังก่อสร้างบ้านสวนอีกหลังหนึ่งจุดนี้ผมจะก่อสร้างอยู่กลางสวนเลยนะครับก็ใช้เสาไม้นะครับเพื่อจะเป็นแบบธรรมชาติมากที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าปัญหาของปลวกย่อมมี กับเสาที่เป็นไม้นะครับคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแชร์เทคนิคไล่ปลวกนะครับไม่ใช่การกำจัด เป็นวิธีการไล่ปลวกแบบถาวรเลย ซึ่งเป็นวิธีโบราณนะครับที่ผมก็ได้สอบถามมาจากคนเฒ่าคนแก่แล้วก็ผมก็ได้ทดลองมาระยะหนึ่งแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าถ้าจะกำจัดเลยเนี่ย ปลวกเขาก็มีดีอยู่เพราะว่าที่สวนผมเนี่ยจะมีเห็ดปลวกออกเยอะ ก็เลยใช้วิธีแบบปลอดสารซะหน่อยเพื่อให้เขาไปอยู่ไกลๆซึ่งแน่นอนว่าหลายคนคงคุ้นเคยกับวิธีการเอาน้ำมันเครื่องมาเทราดโคนเสาเพื่อป้องกันปลวกใช่ไหมครับแต่ว่าผลระยะสั้นเนี่ยพอได้พอผ่านไปน้ำมันเครื่องแห้งปลวกก็เข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับวิธีการนี้ถือว่าไม่โอเคเท่าไหร่ นี่ก็คือเสาต้นที่ผมได้เอาน้ำมันเครื่องเทราดไว้เมื่อปีที่แล้วและผมก็ใช้ผ้าชุบน้ำมันเครื่องพันไว้ผลก็เป็นตามที่เห็นครับปลวกก็ขึ้นได้เหมือนเดิม ซึ่งวิธีการไล่ปลวกแบบถาวรที่ผมจะบอกในคลิปนี้ก็คือ นี่เลยครับที่เห็นในมือผมนี่แหละคือเกลือเกลือสมุทรเกลือสินเธาว์ เกลือแกงของเรานี่แหละครับง่ายๆเพียงนำเกลือ มาละลายกับน้ำนะครับเกลือหนึ่งแก้ว มาละลายกับน้ำหนึ่งเหยือก จากนั้นก็คนให้ละลายเข้ากัน เสร็จแล้วก็เอาไปเทราดโคนเสาเพื่อป้องกันปลวกเดี๋ยวเหตุและผลผมจะอธิบายให้ฟังในท้ายคลิปหรือไม่ก็ก่อนจะวางเสาลงหลุมเนี่ย ก็เอาเกลือเนี่ยไปโรยไว้นะครับ ให้ดินบริเวณ ใต้โคนเสาเนี่ยเป็นดินเค็มโรยไว้ยิ่งเยอะยิ่งดี หรือถ้าเราขุดหลุมฝังเสาไปแล้วเนี่ยเสาไม้นะครับเราก็เซาะร่องตามข้างนิดนึง แล้วก็เอาเกลือเนี่ยไปโรยใส่พอความชื้นในดินละลายเกลือก็จะเกิดความเค็มขึ้นบริเวณโคนเสาของเราปลวกไม่กล้าเข้าใกล้ครับแค่นี้เองไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีให้มันยุ่งยากหรือถ้าเราเอาเกลือละลายน้ำเนี่ยไปรดที่ตัวปลวกเลยไม่เหลือครับไม่รอดแน่นอน ทีนี้เรามาฟังเหตุและผลกันว่าทำไมเกลือเนี่ยมันถึงไล่ปลวกได้ซึ่งอันที่จริงแล้วสูตรไล่ปลวกผมก็เคยทำลงใน YouTube หลายวิดีโอนะครับ แต่มันเป็นวิธีการชั่วคราวเราต้องทำซ้ำบ่อยๆแต่สูตรเกลือเนี่ยเราทำครั้งเดียวอาจจะใช้เกลือในปริมาณที่เยอะหน่อยนะครับเพื่อให้ดินบริเวณที่ปลวกจะเข้ามาทำลายเนี่ยเกิดความเค็มโดยเฉพาะรอบโคนเสานะครับเหตุและผลที่เกลือสามารถไล่ปลวกได้ก็เพราะว่า ในกระบวนการกินของปลวกเนี่ยเขาจะกินไม้เป็นอาหารนะครับกินเนื้อไม้เป็นอาหารโดยเฉพาะไม้เนื้ออ่อนส่วนในกระบวนการย่อยอาหารของปลวกเนี่ยปลวกไม่สามารถที่จะผลิตน้ำย่อยหรือเอนไซม์ออกมาย่อยอาหารเองได้ อันนี้เขาต้องพึ่งจุลินทรีย์บางชนิดที่มีอยู่ในระบบทางเดินของปลวกนั่นเองแต่คนพืชสัตว์ทุกชนิดมันขาดน้ำไม่ได้ปลวกก็ขาดน้ำไม่ได้เมื่อปลวกกินเนื้อไม้แล้วมันต้องลงมากินน้ำหรืออาจจะทำรังใต้บ้านเราและที่สำคัญปลวกจะไม่สามารถกินน้ำที่มีความเค็มหรือดินที่มีความเค็มได้นะครับหากเราเพิ่มความเค็มเข้าไปหรือเอาเกลือโรยรอบโคนเสามากที่สุดให้เกิดความเค็มซึมลงไปใต้ดินบริเวณที่ปลวกจะเข้าทำลายเสาน้ำบริเวณนั้นและดินบริเวณนั้นก็จะเกิดความเค็ม ถ้าปลวกเผลอกินน้ำที่มีความเค็มเข้าไปก็จะเกิดภาวะขาดน้ำและตายในที่สุด สุดท้ายก็ต้องพากันหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับอันนี้คือวิธีการไล่ปลวกที่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกต่อๆกันมาแต่หลักที่ผมอ้างอิงเนี่ยคือหลักความจริงนะครับเพราะว่าคนพืชสัตว์ทุกชนิดต้องการน้ำและ ถ้าปลวกกินน้ำที่มีความเค็มเข้าไปก็จะเกิดภาวะขาดน้ำถามว่าแล้วความเค็มของเกลือเนี่ยมันจะไปทำลายเสาไม้ของเราไหมอันนี้ไม่เลยนะครับเพราะว่าการถนอมเนื้อไม้ไผ่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้ความเค็มใช้น้ำเค็มนี่แหละก็คือเอาไม้ไปแช่ในน้ำเกลือไว้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการไล่ปลวก แบบง่ายๆนะครับไม่ให้มารบกวนบางทีเราอาจจะไปทำซุ้มไม้ตามจุดต่างๆบริเวณสวนของเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ซึ่งหลายคนก็อาจจะใช้น้ำมันเครื่องนะครับแต่ผมก็ทดลองมาหมดแล้วน้ำมันเครื่องนานไปมันก็แห้ง และมันก็ไม่ได้ซึมเข้าสู่ผิวดินแต่เกลือเนี่ยถ้าเกิดความชื้นหรือถ้าเราผสมความเข้มข้นสูงเนี่ยนำไปรดที่โคนเสา บริเวณรอบเสาก็จะเกิดความเค็มถ้านำไปรองพื้นก่อนตั้งเสาไม้แล้วก็โรยเกลือเข้าไปรอบทับอีกชั้นหนึ่งดินบริเวณนั้นก็จะเกิดความเค็มปลวกก็จะไม่เข้าใกล้นะครับก็ต้องย้ายที่ไปหากินที่อื่น นี่คือวิธีการไล่ปลวกแบบปลอดสารนะครับปลอดภัยและที่สำคัญเราไม่ต้องไปฆ่าเพราะว่าปลวกก็มีประโยชน์เผลอๆพากันย้ายที่ไปสร้างเห็ดปลวกในสวนของเราอีกต่างหากนะครับก็ลองนำไปใช้ดูขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดสวัสดีครับ